สามสิบห้า ครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของปฏิกิริยาของสารอินทรีย์นะ เขาบอกว่าให้พิจารณาสมบัติของสาร A ถึง E ครับ ข้อความแรกเนี่ยบอกว่าสาร A เป็นสารที่มีกลิ่นเหมือนแอปเปิลเมื่อนำมาต้มกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์จนเกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์ แล้วเติมอีเทอร์ลงไปจะได้เกลือในชั้นน้ำและสาร B ในชั้นอีเทอร์โอเคครับ ตรงนี้เนี่ยในประโยคนี้มันมีขั้นตอนปฏิกิริยานะครับหลายขั้นตอนครับ มีปฏิกิริยาหลายตัวนะ ดังนั้นครับเรามาดูก่อนว่าตอนแรกเนี่ยครับไอสาร A เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสารที่มีกลิ่นเหมือนแอปเปิลนะ ในเคมีอินทรีย์ครับ พวกสารที่มีกลิ่นเหมือนผลไม้นะครับมักจะเป็นพวกสารเอสเทอร์นะเอสเทอร์นะครับมักจะมีกลิ่นเหมือนผลไม้อย่างนี้ออกมาครับ แล้วเขาบอกครับว่าเอาไอตัวนี้เนี่ยสาร A นะครับไปต้มเนี่ยกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์สามารถเกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์ครับ ลักษณะของสารเอสเทอร์นะครับก็สามารถไฮโดรลิซิสด้วยเบสได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นไปตามสมบัติของเอสเทอร์นะแสดงว่าสาร A เนี่ยครับมีความเป็นไปได้ครับว่าจะเป็นพวกเอสเทอร์ครับเป็นเอสเทอร์นะครับ เราลองกำหนดนะให้สาร A เนี่ยครับเป็นเอสเทอร์ครับเอสเทอร์ก็จะมีหมู่ตรงนี้ใช่ไหมหมู่แอลคอกซิลคาร์บอนิลนะครับแอลคอกซิคาร์บอนิลตรงนี้นะ มันจะมีหมู่ R สองข้างครับ หมู่ R ตรงนี้กับหมู่ R ตรงนี้ครับโอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะทั่วไปของเอสเทอร์นะเอสเทอร์สามารถมีการไฮโดรลิซิสด้วยเบสได้ครับสมมติว่าเอาไปไฮโดรลิซิสนะครับด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์เวลาที่เอสเทอร์นะครับมีการไฮโดรลิซิสเนี่ย เนื่องจากว่าเอสเทอร์เนี่ยครับมันคือสารที่เกิดจากการเอากรดคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์เนี่ยมารวมกันใช่ไหมดังนั้นครับตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นกรดคาร์บอกซิลิกเดิมครับ ส่วนนี้ครับเป็นส่วนที่เป็นกรดคาร์บอกซิลิกเดิมนะ ส่วนนี้ครับเป็นส่วนที่หลุดหลุดออกมาตัวหนึ่งครับ ส่วนของกรดคาร์บอกซิลิกเดิมครับอยู่ด้านนี้นะ แล้วตรงนี้ครับ เนื่องจากว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยมาอยู่ในสมการตรงนี้ด้วย ไอตัวโซเดียมมันสามารถมาเกาะตรงส่วนนี้ได้ครับ แทนที่ไฮโดรเจนนะครับทำให้ฝั่งนี้เนี่ยมันกลายเป็นเกลือครับ มีขั้วอยู่ตรงนี้นะ สารตรงนี้ครับมันจะกลายเป็นสารประเภทเกลือขึ้นมาครับโอเคไหมเพราะว่าข้อนี้เนี่ยเขามีการพูดถึงนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนี่ยมันได้ได้เกลือออกมาครับ ตัวนั้นเนี่ยครับก็คือตัวที่เป็นหมู่คาร์บอกซิลเดิมครับ ไฮโดรเจนเนี่ยมาถูกแทนที่ด้วยโซเดียมครับทำให้โครงสร้างตรงนี้นะครับเป็นโครงสร้างของเกลือออกมาครับโอเคนะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งครับเอสเทอร์เกิดจากกรดคาร์บอกซิลิกรวมกับแอลกอฮอล์ใช่ไหมอีกตัวหนึ่งก็เป็นแอลกอฮอล์เดิมตรงส่วนนี้ครับ ได้แอลกอฮอล์มาครับ มีหมู่ไฮดรอกซิลนะ อันนี้ครับคือส่วนของแอลกอฮอล์ครับโอเคครับได้แอลกอฮอล์มาอีกตัวหนึ่งได้ผลิตภัณฑ์ออกมาสองตัวครับ ทีนี้เขาทำยังไงต่อครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเขามีการเติมอีเทอร์ลงไปครับ เห็นไหมมีขั้นตอนหนึ่งนะ เติมอีเทอร์ลงไปครับทำให้มีการแยกชั้นเกิดขึ้นมานะครับ สารละลายเนี่ยมีการแยกชั้นนะเพราะว่าอีเทอร์เป็นตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วนะครับมันก็จะแยกชั้นออกมาอีกชั้นหนึ่งครับชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นอีเทอร์อีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นของน้ำนะครับน้ำเนี่ยครับมันสามารถละลายตัวที่มันมีขั้วได้ใช่ไหมส่วนอีเทอร์เนี่ยครับสามารถทำละลายตัวที่ไม่มีขั้วได้ครับ ทีนี้ เขาบอกเขาว่าชั้นน้ำเนี่ย มันมีเกลืออยู่ครับเราก็เห็นแล้วครับว่าสารอะไรที่เป็นเกลือครับในผลิตภัณฑ์สองตัวตัวนี้คือตัวที่เป็นเกลือใช่ไหมตัวนี้ครับจะอยู่ในชั้นน้ำครับ โอเคนะครับอันนี้นะอยู่ชั้นน้ำ แล้วก็สาร B ครับอยู่ในชั้นอีเทอร์ ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือแอลกอฮอล์ครับ ตัวนี้ก็ควรจะอยู่ในชั้นอีเทอร์นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะก็อยู่ในชั้นอีเทอร์ หลายคนเข้าใจว่าแอลกอฮอล์เนี่ยน่าจะมีขั้วใช่ไหมเพราะว่ามีหมู่ไฮดรอกซิลครับแต่จริงๆแล้วถ้าหมู่ R ตรงนี้เนี่ยมันยาวมากๆนะครับแอลกอฮอล์สามารถเป็นสารที่ไม่มีขั้วแล้วละลายในอีเทอร์ได้นะโอเคนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไปได้ครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีแค่สองตัวครับเป็นเกลือตรงนี้กับแอลกอฮอล์ครับเขาบอกแล้วว่าเกลือเนี่ยอยู่ชั้นน้ำดังนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับก็ควรจะเป็นแอลกอฮอล์ครับที่ไปอยู่ในชั้นอีเทอร์นะโอเคครับแล้วเราก็บอกได้เลยครับว่าแอลกอฮอล์ตัวนี้เนี่ยมันคือสาร B ครับระบุได้คร่าวๆแล้วนะครับว่าสาร B เนี่ยมันคือแอลกอฮอล์ตัวนี้ครับ จากประโยคที่หนึ่งตรงนี้นะครับ เราสามารถระบุได้ครับว่าสาร B เนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ตัวนี้ แล้วก็สาร A ครับสาร A ก็คือเอสเทอร์ตัวนี้ครับตัวแรกตรงนี้นะ ระบุคร่าวๆได้สองตัวนะครับว่า A เนี่ยเป็นเอสเทอร์ B เป็นแอลกอฮอล์ครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนที่สองครับ ขั้นที่สองครับเขาบอกว่านำชั้นน้ำนะครับอันนี้ตกไปนะ ชั้นที่นำมาเนี่ยครับมันคือชั้นน้ำครับชั้นน้ำโอเคไหมชั้นน้ำมีอะไรครับชั้นน้ำมีเกลืออยู่เขาบอกว่าเอาชั้นน้ำในข้อที่หนึ่งเนี่ยมาสะเทินด้วยกรดไฮโดรคลอริกโอเคครับชั้นน้ำมีเกลือตัวนี้อยู่ครับลอกตัวนี้ตัวนี้ออกมานะ ตัวนี้ครับไปทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเป็นไงครับ เอาไปทำปฏิกิริยากรดไฮโดรคลอริกใช่ไหมเราก็จะได้ตัวนี้ออกมาครับ เป็นกรดคาร์บอกซิลิกทั่วไปเลยครับ โอเคนะครับโซเดียมตรงนี้เนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยไฮโดรเจนแล้วครับ กลายเป็นกรดคาร์บอกซิลิกปกติเลยนะแล้วก็ได้โซเดียมคลอไรด์ออกมาครับ อันนี้ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในขั้นตอนที่สองนะเสร็จแล้วก็สกัดด้วยอีเทอร์ครับสกัดด้วยอีเทอร์เนี่ยจะได้อะไรออกมาครับผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ตัวไหนครับที่สกัดด้วยอีเทอร์แล้วจะหลุดออกมากับอีเทอร์ครับ คือตัวนี้นะครับกรดคาร์บอกซิลิกเนี่ยจะหลุดออกมากับอีเทอร์ครับ โอเคไหมส่วนโซเดียมคลอไรด์เนี่ยครับมันเป็นเกลือที่ละลายน้ำครับก็จะไม่ได้ไปกับอีเทอร์นะตัวนี้ครับจะไปกับอีเทอร์แล้วก็เอาตัวนี้ไประเหยแห้งครับระเหยแห้งเนี่ยจะได้ออกมาเป็นสาร C ครับตัวนี้ครับคือสาร C โอเคนะครับ ตัวของกรดคาร์บอกซิลิกเนี่ยสามารถระเหยแห้งได้ครับ แล้วก็ออกมาเป็นลักษณะของของแข็งออกมาได้นะโอเคนะครับ สามารถเกิดการระเหยแห้งได้นะครับสำหรับกรดคาร์บอกซิลิกครับ สาร C เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นกรดคาร์บอกซิลิกนะ กรดคาร์บอกซิลิกนะครับให้เป็นสาร C ครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรายังระบุไม่ได้นะครับว่าหมู่ R เนี่ยมันประกอบไปด้วยสายโซ่คาร์บอนยาวเท่าไหร่นะ เรามาดูครับ ข้อที่สามครับ ข้อที่สามทำอะไรต่อครับ ข้อที่สามเนี่ยเป็นการเอานะครับ ไอตัวที่เป็นแอลกอฮอล์ครับ สาร B ใช่ไหมสาร B ก็คือแอลกอฮอล์ในขั้นตอนที่หนึ่งนะ เอาแอลกอฮอล์ในขั้นตอนที่หนึ่งครับ กับสาร D ครับ สาร D นะ มาต้มในสารละลายกรดจะได้เพนทิลบิวทาโนเอตเคครับ สาร D ยังไม่รู้ใช่ไหมสาร D ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ เอามาต้มในสารละลายกรดจะได้เพนทิลบิวทาโนเอตที่มีกลิ่นเหมือนแพร ตามชื่อก็บอกแล้วครับว่าเพนทิลบิวทาโนเอตคืออะไรครับ คือสารกลุ่มเอสเทอร์ใช่ไหมสารกลุ่มเอสเทอร์เนี่ยก็มีกลิ่นเหมือนผลไม้นะครับ อันนี้ปกตินะโอเคครับ เราได้ออกมาครับเป็นเพนทิลบิวทาโนเอตนะครับ จากปฏิกิริยาตรงนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นพี่ขอลอกชื่อมาอย่างนี้เลยนะครับ ตัวที่ได้นะเป็นเพนทิลบิวทาโนเอตครับ เพนทิลบิวทาโนเอตครับคือผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น แต่จากตรงนี้เนี่ยเราต้องบอกได้ครับว่าสารต้นที่เอามาใช้เนี่ยครับมันคือสารอะไรครับต้องระบุได้ใช่ไหม จากชื่อครับชื่อของเอสเทอร์เนี่ยเวลาเห็นชื่อเอสเทอร์เราต้องบอกได้นะครับว่าเอสเทอร์ตรงนี้มาจากกรดคาร์บอกซิลิกอะไร มาจากแอลกอฮอล์ตัวอะไรนะครับ จากชื่อเนี่ยต้องบอกได้เลยครับ เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ วิธีการดูนะ อันนี้ครับเป็นตัวอย่างปฏิกิริยาการเกิด esterification หรือว่าปฏิกิริยาการสร้างเอสเทอร์นะครับ สังเกตดูครับว่ามันมีกรดคาร์บอกซิลิกใช่ไหมแล้วก็แอลกอฮอล์ครับมาทำปฏิกิริยากัน แล้วได้เอสเทอร์ออกมาครับ จากชื่อเนี่ยครับมันบอกได้ครับว่าเอสเทอร์ตรงนี้เนี่ยมันลงท้ายนะครับด้วยคำว่าโพรพาโนเอตครับ โพรพาโนเอตเป็นการบอกนะครับว่ามันมาจากกรดคาร์บอกซิลิกที่ชื่อว่า propanoic acid ครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นการบอกนะครับว่ามาจากกรดคาร์บอกซิลิกตัวไหนนะ ถ้าลงท้ายด้วยคำว่าโพรพาโนเอตเนี่ยก็แสดงว่ามาจาก propanoic acid ครับ propanoic acid เนี่ยมีคาร์บอนสามอะตอมครับเห็นไหม แสดงว่าฝั่งตรงนี้ครับฝั่งตรงนี้เนี่ยคือโพรพาโนเอตเดิมนะ โอเคนะครับ แล้วก็ด้านหน้าครับด้านหน้าตรงนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นอีทิลเนี่ยครับก็เป็นการบอกครับว่าเอสเทอร์ตรงนี้มาจากแอลกอฮอล์อะไรครับ ถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็นอีทิลนะครับก็แสดงว่ามันมาจากอีทานอลครับแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอนสองอะตอมนะ โอเคนะครับ ด้านหน้าบอกชื่อของแอลกอฮอล์ครับที่เข้ามาทำปฏิกิริยา ด้านหลังบอกชื่อของกรดคาร์บอกซิลิกที่เข้ามาใช้ในการทำปฏิกิริยานะครับ อันนี้ก็ทำนองเดียวกันครับเพนทิลบิวทาโนเอตเนี่ยชื่อด้านหลังครับมันลงท้ายด้วยคำว่าบิวทาโนเอตใช่ไหม บิวตรงนี้ครับแสดงว่ามีคาร์บอนสี่อะตอมครับ เป็นการบอกนะครับว่าเอสเทอร์ตรงนี้เนี่ยมาจากกรดคาร์บอกซิลิกครับที่มีคาร์บอนสี่อะตอม แล้วก็ด้านหน้าครับด้านหน้าเนี่ยบอกถึงชื่อแอลกอฮอล์ครับ เป็นการบอกเขาว่าเอสเทอร์ตรงนี้มาจากแอลกอฮอล์นะครับที่มีคาร์บอนทั้งหมดห้าอะตอมครับเพนตรงนี้คือห้านะ โอเคนะครับแค่ชื่อบอกได้เลยครับว่าเอสเทอร์ตรงนี้มาจากกรดคาร์บอกซิลิกอะไรมาจากแอลกอฮอล์อะไรนะครับจากสมการครับไอตัวนี้เนี่ยมันคือตัวที่เป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมเราบอกได้แล้วครับว่าแอลกอฮอล์ตรงนี้ครับคืออะไรครับคือแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอนห้าอะตอมหรือว่าก็คือเพนทานอลนะอันนี้ครับคือเพนทานอล ส่วน D ตรงนี้ครับ D ตรงนี้ต้องเป็นกรดคาร์บอกซิลิกใช่ไหมกรดคาร์บอกซิลิกเนี่ยครับเราบอกได้แล้วครับว่า D เนี่ยก็คือ butanoic acid ครับ โอเคนะครับบอกได้สองตัวเลยครับบอกได้ว่าตัวแอลกอฮอล์เนี่ยคือเพนทานอลส่วน D เนี่ยครับที่เป็นกรดคาร์บอกซิลิกเนี่ยก็คือ butanoic acid ครับรวมกันเนี่ยครับก็ได้เป็นเอสเทอร์ที่ชื่อว่าเพนทิลบิวทานโอเอตครับ โอเคนะจากตรงนี้ครับข้อที่สามเนี่ยช่วยเราบอกได้ครับว่าหมู่ R ตรงนี้เนี่ยมันมีความยาวของคาร์บอนนะครับยาวเท่ากับคาร์บอนกี่อะตอมนะก็บอกได้ว่ามีความยาวของคาร์บอนเนี่ยครับเท่ากับคาร์บอนห้าอะตอมครับเป็นเพนทานอลใช่ไหม ซึ่งตรงนี้ก็คืออะไรครับตัวนี้เนี่ยคือสาร B นะครับแสดงว่าเราสรุปได้แล้วครับว่าสาร B เนี่ยครับสาร B ตัวนี้เนี่ยมันก็คือเพนทานอลนะครับ โอเคนะตอนนี้บอกได้แล้วครับว่าสาร B คือเพนทานอลครับ ข้อนี้นะครับขั้นแรกเนี่ยต้องระบุได้นะครับว่า A B C D E มันคือสารอะไรบ้างนะโดยการดูจากปริยาที่เขาให้มาครับข้อสามเนี่ยครับช่วยเราสามารถระบุได้ครับว่า B เนี่ยคือเพนทานอลส่วน D ก็ระบุได้เลยเหมือนกันนะครับ D เนี่ยคืออะไรครับ D ก็คือ butanoic acid ครับ โอเคนะทีนี้ข้อสี่ครับมาดูข้อสี่ข้อสี่ก็ช่วยเราสามารถระบุเพิ่มเติมได้อีกครับ พี่ขอมาเขียนปริยานะครับของข้อสี่นะ ข้อสี่ครับเอาสาร C กับ E เนี่ยมาต้มในสารละลายกรดครับแล้วก็ได้เอสเทอร์ออกมาเหมือนกันครับตัวนี้เห็นไหมอันนี้คือเอสเทอร์นะครับกลิ่นเหมือนสับปะรดครับกลิ่นแบบผลไม้นะได้เอสเทอร์เหมือนกันครับเรามาดูครับสาร C กับ E ครับสาร C เนี่ยเราดูไว้ตอนแรกแล้วครับมันเป็นกรดคาร์บอกซิลิกตัวนี้ใช่ไหมอันนี้นะครับสาร C นะ สาร C ตรงนี้ครับที่เป็นกรดคาร์บอกซิลิกเนี่ยมาทำปฏิกิริยากับสาร E ครับสาร E ก็แน่นอนครับว่าต้องเป็นแอลกอฮอล์นะเหมือนสามารถเกิดเป็นเอสเทอร์ได้ครับ แล้วก็ได้ออกมาครับเป็นอะไรครับเป็นโพรพิล เฮกซาโนเอตครับ เขาบอกว่าโพรพิลเฮกซาโนเอตครับหลักการเดิมครับชื่อด้านหลังครับบอกครับว่ามันมาจากกรดคาร์บอกซิลิกตัวไหนนะเฮกซาโนเอตก็แสดงว่ามาจาก hexanoic acid ครับบอกได้เลยครับว่าตัวนี้เนี่ยคือ hexanoic acid แล้วก็โพพิลเนี่ยครับมาจากอะไรครับโพพิลก็มาจากโพรพานอลครับตรงนี้ครับก็บอกได้ว่า E เนี่ยคือโพรพานอลครับโอเคครับตรงนี้ก็ระบุชื่อได้ง่ายเลยครับ เฮกซาโนเอตนะครับบอกครับว่ามาจาก hexanoic acid ตัวนี้ครับ hexanoic acid แล้วโพพิลก็บอกว่ามาจากโพรพานอลครับ โอเคนะครับโพรพานอลคือแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอนสามอะตอมใช่ไหมเฮกซาโนอิกครับก็เป็นกรดคาร์บอกซิลิกที่มีคาร์บอนหกอะตอมนะโอเคนะครับสามารถระบุได้ครับว่ามีคาร์บอนกี่อะตอมครับจากชื่อของมันอย่างนี้ ก็สามารถระบุได้ว่าสาร C นะครับสาร C เนี่ยก็คือ hexanoic acid ครับเติมไปตรงนี้นะ แล้วก็สาร E ครับสาร E ที่เพิ่งให้มาเนี่ยก็ระบุได้เลยเหมือนกันครับว่าคือโพรพานอลครับ เหลือตัวเดียวแล้วครับ B C D E เนี่ยเรารู้หมดแล้วเหลือแค่ A ใช่ไหมก็ย้อนกลับมาดูครับว่า A เกิดจากอะไรครับ A เนี่ยครับมันเป็นเอสเทอร์ที่เกิดจากอะไรครับ เราลองดูจากขั้นตอนที่หนึ่งครับขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเป็นการไฮโดรลิซิสเอสเทอร์นะครับการไฮโดรลิซิสสามารถเห็นได้ครับว่าไอเอสเทอร์ตรงนี้เนี่ยมันประกอบขึ้นมาจากกรดคาร์บอกซิลิกอะไรแล้วก็แอลกอฮอล์อะไรนะครับดูจากผลิตภัณฑ์ในการไฮโดรลิซิสนะ เวลาที่ A นะครับที่เป็นเอสเทอร์เนี่ยโดนไฮโดรลิซิสครับเราได้แอลกอฮอล์ที่เป็น B ตรงนี้ออกมาครับเราก็บอกได้เลยครับว่าไอเอสเทอร์ A ตรงนี้เนี่ยมันประกอบขึ้นมานะครับจากแอลกอฮอล์ B ครับซึ่งแอลกอฮอล์ B ก็คือเพนทานอลครับจากตรงนี้สามารถระบุครับชื่อของเอสเทอร์ A ได้แล้วครับว่าเอสเทอร์ A เนี่ยต้องขึ้นชื่อนะครับด้วยคำว่าเพนทิลครับ โอเคไหมเพราะว่าเอสเทอร์ A เนี่ยครับมันประกอบขึ้นมาจากเพนทานอลครับดังนั้นเวลาเรียกชื่อเนี่ยจะขึ้นชื่อนะครับด้วยคำว่าเพนทิลครับประกอบขึ้นจากแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอนห้าอะตอมนะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นกรดคาร์บอกซิลิกครับก็คือตรงนี้ครับอันนี้ครับมาติดอยู่ในรูปของเกลือคาร์บอกซิลิกครับเห็นไหมจะดูว่าเกลือคาร์บอกซิลิกตรงนี้เนี่ยมันคือกรดคาร์บอกซิลิกอะไรให้มาดูในขั้นตอนที่สองครับขั้นตอนที่สองเนี่ยเป็นการเอาเกลือตรงนี้นะครับไปทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกครับแล้วถ้ามันกลับมาอยู่ในรูปของกรดคาร์บอกซิลิกได้ครับก็คือ C ตรงนี้ โอเคนะครับ ไอ C ตรงนี้ครับมันคือกรดคาร์บอกซิลิกครับที่ถ้าเอาไปรวมกับ B เนี่ยจะได้เป็นเอสเทอร์ A ออกมาครับ C คืออะไรครับ C คือ hexanoic acid ดังนั้นเราบอกได้แล้วนะครับว่าไอเอสเทอร์ A นะครับมันประกอบขึ้นมานะครับจาก hexanoic acid ครับเวลาเรียกชื่อเนี่ยก็จะเรียกว่า pentyl hexanoate ครับอันนี้นะครับชื่อเต็มนะ โอเคนะครับตรงนี้นะเพราะว่าตอนที่ A นะครับมันเกิดการไฮโดรลิซิสเนี่ยไอส่วนที่เป็นกรดคาร์บอกซิลิกเดิมมันติดในรูปของเกลือคาร์บอกซิลิกนะไปดูขั้นตอนที่สองนะครับก็จะเห็นได้ครับว่ามันมาจากกรดคาร์บอกซิลิกที่เป็นสาร C ครับของโจทย์ข้อนี้ซึ่งสาร C เราหามาแล้วครับว่าคือ hexanoic acid เราก็เลยสามารถระบุได้นะครับว่า A เนี่ยประกอบขึ้นจาก hexanoic acid เวลาเรียกชื่อเนี่ยครับก็ลงท้ายด้วยคำว่า hexanoate นะ โอเคนะครับตรงนี้เป็นเรื่องของการเรียกชื่อเอสเทอร์ทั่วไปนะครับเป็นการที่เขาเช็คครับว่าเราเนี่ยสามารถมองออกหรือเปล่านะครับเวลาให้ชื่อเอสเทอร์มาเนี่ยสามารถระบุได้ไหมว่าเอสเทอร์ตรงนี้มาจากแอลกอฮอล์อะไรมาจากกรดคาร์บอกซิลิกอะไรนะครับถ้าตรงนี้เข้าใจนะครับก็สามารถระบุชื่อสารได้อย่างถูกต้องนะ โอเคครับบอกได้หมดแล้วครับว่า A B C D E คืออะไรคราวนี้เราลองมาเช็คดูนะครับว่าต้องเลือก choice ไหนนะเขาถามว่าข้อใดถูกนะครับ choice แรกครับ ถามว่าสาร A คือโพรพิลบิวทานโอเอตหรือเปล่าครับ สาร A เราหามาแล้วครับคือเพนทิลเฮกซาโนเอตครับ อันนี้คือคนละตัวกันเลยนะ ข้อนี้ก็ผิดชัดเจนครับ ข้อสองครับบอกว่าสาร B จุดเดือดต่ำกว่าสาร E สาร B กับ E นะครับเป็นแอลกอฮอล์ทั้งคู่ ถ้าจะวัดเรื่องจุดเดือดนะครับว่าตัวไหนต่ำกว่าเนี่ยตัวที่ต่ำกว่านะครับจะต้องมีคาร์บอนอะตอมน้อยกว่าครับ สาร B เพนทานอลครับคาร์บอนอะตอมห้าตัว สาร E ครับโพรพานอลเนี่ยคาร์บอนอะตอมสามครับ อันไหนครับ อันไหนที่ควรจะจุดเดือดต่ำกว่า ควรจะเป็นสาร E ใช่ไหมเพราะว่าสาร E เนี่ยมีคาร์บอนอะตอมน้อยกว่านะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าผิดนะโอเคนะครับ สาร B ควรจะมีจุดเดือดสูงกว่าครับ เพราะว่าคาร์บอนอะตอมของมันเยอะกว่าสาร E นะ ต่อมาครับมาดูข้อสาม ข้อสาม สารที่ให้มาคืออะไรครับ สารที่ให้มานะครับ สังเกตจากหมู่ฟังก์ชันตรงนี้นะ มันคือเอไมด์นะครับ สารประเภทเอไมด์ครับ สารเอไมด์เนี่ยสามารถไฮโดรลิซิสด้วยกรดได้ครับ เวลามีการไฮโดรลิซิสด้วยกรดนะครับ มันจะหลุดออกมาครับในลักษณะแบบนี้ครับ ส่วนนี้ครับจะหลุดออกมาครับเห็นไหมแล้วเขาก็ถามเขาว่าไอ้ส่วนนี้เนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่าครับที่ส่วนที่หลุดออกมาตรงนี้จะเป็นสาร D ครับ พี่ลองเขียนโครงสร้างให้ดูนะครับสำหรับ เอไมด์ ตรงนี้นะ เอไมด์ ใน choice สามนะครับ โครงสร้างจะประมาณนี้ครับโอเคนะครับ ตรงนี้มี ซี เอช สอง อยู่เห็นไหมแล้วก็ตรงนี้เป็น C double bond O ครับ แล้วอีกขาหนึ่งเนี่ยต่อกับ เอ็น เอช สอง แบบนี้นะครับ เวลามีการไฮโดรลิซิสครับ ตรงนี้เนี่ยจะหลุดออกไปครับ ส่วนนี้นะจะฉีกออกครับ แล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ออกมาครับ ก็เป็น C double bond O ครับ แล้วก็ได้กรดคาร์บอกซิลิกหลุดออกมาแบบนี้ครับโอเคไหมไอ้ตัวนี้นะครับก็หลุดออกไปครับ เขาถามเขาว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับที่หลุดออกมาเนี่ยครับที่พี่วงเนี่ยมันใช่สาร D หรือเปล่าครับ สาร D คืออะไรครับ สาร D คือ butanoic acid ก็คือกรดคาร์บอกซิลิกที่มีคาร์บอนเนี่ยครับสี่อะตอม และดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นกรดคาร์บอกซิลิกครับ แล้วมีคาร์บอนกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคาร์บอนสี่อะตอมครับ แสดงว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับจากการไฮโดรลิซิสเอไมด์ตรงนี้เนี่ยก็ได้ butanoic acid ออกมาจริงนะครับ หรือคือได้สาร D ตรงนี้ออกมาจริงครับ ตอบ choice สามได้เลยนะโอเคนะครับ ตอบข้อสามได้ครับ ส่วนข้ออื่นครับข้อสี่เนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับ ข้อสี่ให้อะไรมาครับ ตัวนี้คือเอสเทอร์นะครับ ตรงนี้นะเป็นเอสเทอร์ครับ เอสเทอร์เองก็สามารถไฮโดรลิซิสในกรดได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าข้อนี้เนี่ยสิ่งสำคัญครับที่ต้องเช็คนะครับก็คือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับได้สาร E ออกมาจริงหรือเปล่านะโอเคนะครับ หลายคนเข้าใจว่าเอสเทอร์เนี่ยไฮโดรลิซิสด้วยเบสได้เท่านั้น แต่จริงๆแล้วในกรดก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าขั้นตอนเนี่ยอาจจะซับซ้อนกว่านิดนึงนะ ที่สำคัญครับข้อนี้เนี่ยเช็คแค่ว่ามันได้สาร E ออกมาหรือเปล่าครับ สาร E เป็นอะไรครับ สาร E เป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมเราก็ต้องดูครับว่าส่วนที่จะหลุดออกมาเป็นแอลกอฮอล์นะครับในโครงสร้างนี้เนี่ยคือส่วนไหนครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่จะหลุดออกมาเป็นแอลกอฮอล์นะ ดูดีนะครับ ฝั่งนี้นะคือฝั่งที่จะหลุดออกมาเป็นแอลกอฮอล์ แล้วฝั่งนี้ครับถึงจะเป็นฝั่งที่หลุดออกมาเป็นกรดคาร์บอกซิลิกครับ เรามาดูครับ ไอ้ฝั่งที่หลุดออกมาเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยมีคาร์บอนกี่อะตอมครับ มีคาร์บอนแค่อะตอมเดียวนะครับ แต่ว่าสาร E ครับมีคาร์บอนกี่อะตอม มีคาร์บอนสามอะตอมครับ แสดงว่าเป็นสารคนละตัวกันแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นแอลกอฮอล์ครับที่มีคาร์บอนอะตอมเดียวครับ ไม่ใช่สาร E นะ โอเคนะครับ ต่อมาข้อห้าครับ ข้อห้าบอกว่าเอา D กับ E นะครับ ให้เกิดปฏิกิริยา esterification จะได้ออกมาเป็น pentyl hexanoate ลองดูครับ D คืออะไรครับ D คือ butanoic acid ใช่ไหมส่วน E ครับคือ propanol ถ้าเกิดว่าจะเกิดนะครับเป็นเอสเทอร์เนี่ยจะต้องกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นโพพิลครับ โพพิลนะ เอาชื่อของแอลกอฮอล์ขึ้นก่อนนะครับ แล้วลงท้ายด้วย yl ครับ เป็นโพพิลแล้วอะไรครับโพพิลบิวทาโนเอตครับ อันนี้นะครับเป็นเอสเทอร์ที่เกิดขึ้นนะจากการที่เอา D กับ E นะครับมารวมกันให้เกิด esterification ครับ ตรงกันไหมครับ อันนี้บอกว่าเป็น pentyl hexanoate ก็ผิดเลยนะครับ โอเคนะ ข้อนี้ก็ตอบข้อสามนะครับ จะเห็นว่ามีกระบวนการที่ต้องตรวจสอบนะครับ เยอะเหมือนกันในเรื่องการเกิดปฏิกิริยาครับ ข้อนี้ลองกลับไปทบทวนกันดูนะ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีมปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ สอง ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม สี่ ม ห้า ม หก นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับ พี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ เก้า วิชาสามัญและ แพท สอง นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหมซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน สาม ปีครับ ภายใน สาม ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน สาม ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน สาม ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับ พี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับ หรือว่า แอดมานะครับที่ Line ID MegaChem สิบสอง นะครับ สามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ สอง ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับ ก็มาสอบถามนะครับได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ